สวัสดีนะคะ วันนี้ช่อง Mr. Storm มาพบกันกับการพยากรณ์นิสัยของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ค่ะ คนวันพฤหัสเนี่ยนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ ค่ะ นิสัยของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย จะเป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะ มีปัญญาใฝ่รู้ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าแบบ เขาให้คำปรึกษาได้อะค่ะ แล้วก็เป็นคนรับฟังนะคะ ทั้งนี้แล้วเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ จะไม่ค่อยได้คิดถึงตัวเองเป็นหลัก ก็คือจะห่วงเพื่อน ห่วงคนรอบข้าง ห่วงครอบครัวค่ะ คือของตัวเองอะเดี๋ยวค่อยก็ได้ แต่ของเพื่อนอะคือต้องมาก่อน หรือคนรอบข้างต้องมาก่อนนะคะ นี่คือนิสัยของคนที่เป็นเกิดวันพฤหัสเลยอะค่ะ เขาจะมีจิตใจอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนนะคะ แล้วความที่บอกว่ามีคุณธรรมหมายความว่าเขาเป็นคนที่แบบจะมีการคิดวิเคราะห์แล้วก็ไตร่ตรอง มีความยุติธรรมในตัวด้วยอะค่ะ ดูแล้วถ้าเกิดเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็น leader นี่น่าจะดีเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนี่ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จะเป็นคนใจเย็นนะคะ เป็นคนที่ชอบหวังดีกับคนอื่น แล้วก็เป็นคนขี้สงสารด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จะเป็นคนที่รักครอบครัวค่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสแล้ว ครอบครัวต้องมาสำคัญด้วยนะคะ เพราะว่าพื้นฐานที่ดีของคนเกิดวันพฤหัสจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ โดยทั่วไปดวงจะเป็นแบบนั้นนะคะ ครอบครัวจะเป็นอะไรที่หล่อหลอมเขาให้เกิดมาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพอย่างที่พูดไปเนี่ยค่ะนะคะ ทั้งนี้แล้วคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยก็เป็นคนอ่อนไหวนะคะ มีเพื่อนเยอะ เพื่อนจะเข้ามาเยอะมาก มาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนใจอ่อนด้วยนะคะ ค่ะ แต่ความที่เป็นมีเพื่อนเยอะเนี่ยเขาก็จะคนเกิดวันพฤหัสก็จะมีเพื่อนที่สนิทจริงๆอ่ะน้อย แต่ว่าก็คือเขาก็กรองค่ะ ก็คือรับฟังได้ให้คำปรึกษาได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะสนิทกันจริงๆอ่ะก็เขาจะกรองด้วยอะค่ะ ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นบุคลิกเย็นๆใจเย็นใจดี อบอ้อมอารีใครๆก็อยากเข้าใกล้ใช่ไหมคะ แน่นอนอยู่แล้ว เขาจะต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ ดูแล้วเป็นคนที่จะอบอุ่นนะคะ อยู่ใกล้แล้วเนี่ยอาจจะหลงรักเลยก็ได้นะคะ ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยก็ ต้องบอกก่อนว่าเห็นเป็นคนเรียบๆง่ายๆเย็นๆแล้วเนี่ย แต่บทจะดื้อก็ดื้อเงียบนะคะแต่ไม่ได้กระตกกระตากหรือว่าโมโหออกมาทีเดียวนะคะแต่จะดื้อเงียบก็คือฉันอาจจะฟังเธอแต่ว่าฉันอาจจะ ไม่ได้ทำตามอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่เห็นด้วยนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสเขาก็จะแบบ เป็นคนรับฟังคนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงพื้นดวงตัวอื่นที่มีอิทธิพลนะคะถ้าเกิดใครที่อาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบนี้อาจจะมีผลมาจากพื้นดวงหรือว่า วันเกิดของแต่ละท่านด้วยที่ต้องมาผนวกกันนะคะแต่ช่องเนี่ยจะพยากรณ์พื้นดวงทั่วไปก่อนนะคะ ค่ะ ในสิ่งที่คนที่เกิดวันพฤหัสเป็นเด่นๆก็จะเป็นเรื่องความมีคุณธรรมใจเย็นอันเนี้ยอยากจะให้คงไว้แล้วก็ ให้มันอยู่แบบเป็นจุดเด่นของคนที่เกิดวันพฤหัสเลยนะคะเพราะโดยรวมแล้วเนี่ยจุดที่เป็นจุดเสียของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายร้ายแรงนะคะ ก็แค่ดื้อเงียบแล้วก็อาจจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกความคิดจะเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงยากถ้าเขาไม่ได้เหตุและผลที่เหนือกว่านะคะ ค่ะแล้วก็ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้ดูถูกคนแล้วก็เห็นใจคนอื่นเนี่ยค่ะทำให้เขาอยู่ได้กับทุกสถานการณ์นะคะแต่ว่าจุดที่ เป็นคนที่แบบ ทุกคนเข้ามาหาขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ ก็อาจจะแอบห่วงนิดนึงเรื่องเป็นคนใจอ่อนเกินไปนะคะในหลายๆเรื่องเนี่ยอาจจะต้องคิด ดูว่า สิ่งที่เราจะช่วยเหลือได้หรือว่าเราให้คำปรึกษาได้ดีแค่ไหนนะคะเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยชอบใฝ่รู้แล้วก็ สอนคนนะคะก็เหมาะต่อการที่จะถ่ายทอด องค์ความรู้ของตัวเองหรือว่าการสื่อสารดีๆในแง่บวกอะค่ะ พูดในแง่บวกให้กำลังใจคนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆที่ถูกต้องออกไปค่ะอันนี้จะช่วยให้ ชีวิตแล้วก็ครอบครัวการทำงานของคนที่เกิดวันพฤหัสอะดีขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่า คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย มีความเชื่อหรือว่าหูเบาอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ control ด้วยสติปัญญาที่คุณมีอยู่อะค่ะก็คือคุณเป็นคนที่เก่งและฉลาดอยู่แล้วอะค่ะอยากให้ใช้ตรงนั้นพินิจพิเคราะห์ในแต่ละเหตุผลนะคะ เพื่อไม่ให้หลงผิดไปทำในสิ่งที่เป็นด้านที่แบบไม่ดีอะค่ะ คนเรามีสองด้านเราก็ลองเลือกดูนะคะว่าเราจะเดินด้านไหนถ้าเรารู้ว่าเราเด่นเรื่องอะไรใจเย็นอย่างเงี้ยค่ะ คนเข้ามาหาเยอะเพราะว่าคุณอบอุ่นเนี่ยก็อยากให้ชูด้านนั้นเป็นหลักนะคะ ค่ะทั้งนี้แล้วทางช่องนะคะก็ขอพยากรณ์ ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันพฤหัสเพียงเท่านี้นะคะ อย่างไรแล้วเนี่ยถ้า ตรงหรือว่าถูกใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้มาฟังคลิปต่อไป เราจะมีคลิปในการแนะนำ อีกหลายๆเรื่องหลายๆแง่มุมเนี่ยในการแบบที่เอาดวงมาดู แล้วก็ดูว่าใครเป็นยังไง การใช้ชีวิตหรือการเจอคนอีกนะคะ ในคลิปต่อๆไป แต่สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาพบกับคนที่เกิด วันศุกร์นะคะ ว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไร อันนี้ถึง วันเกิดของเพื่อนๆบ้างหรือยังคะ ถ้าถึงบ้างแล้วนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องจะได้มีกำลังใจ จะได้เห็นว่ามียอดคนติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างไรแล้วเนี่ย ทางช่อง Mr. Storm ต้องขอขอบพระคุณกับคนที่ติดตามแล้ว และขอเจอกันครั้งต่อไปกับคลิปวันศุกร์นะคะ ค่ะ เจอกันกับคนที่เกิดวันศุกร์มีลักษณะนิสัยอย่างไรได้เลยนะคะ ในรอบต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ